กันสองนุ่งมือเก่าครับนี่มืดบ่พี่น้องมืดบ่พี่น้องมืดบอลจะมันดีสองก็เอาได้อยู่งานขึ้นบันไม้นะครับของพี่นิเจต้อยลอยจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ่กับเขาเตี้ยมโตครับ แขกผู้คุณเกียรติมาลงงานบุญเลยกับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตาให้โต๊ะเป็นจะเข้าหนึ่งนอตนะครับคอยสิดรีเจิมท่านเจ้าภาพนะครับมาเปิดการเปิดงานคือสูบเวที่ปมปัดกับพี่น้องเข้าเดี๋ยวรอบอีกจะเข้าถึงแขกผู้คุณเกียรตาคบรรยากาศของงานบดีไว้หลายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันวันนี้คือความทรงจำนะครับที่จะอยู่กับตัวของพี่ต่อยลอยและก็ทีมงานแล้วก็ สืบไปลูกหลานต่อไปนะครับว่าครั้งนึงบ้านหลังนี้มีการเปิดการเปิดงานเปิดขึ้นบ้านใหม่นะครับในกลางนี้เป็นความสรงจำเล็กๆน้อยไว้ก็แล้วกันครับขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเราไล่ใสกันเยนครับเพื่อนสิ อน่าง้องต์สิเป็นเรื่องไงไอ้คงตั้มายห้อก่าเจ้าโอยตายย้อนไปทันปาวนเป็นไงยอตายยอมตายไอ้ห้องเจ้าดีดีดีลาวดีอ้หวังโอจักตย i ขอบคุณค่ะขอบคุณให้น้ำตื้นหรูด้วยนะคะโอกาสน่ะพวดกันไปนะกคอมพเอรเาสิไปนะบอกเปลีนครับผมซื้อนักลอกเป็นเส้นแต่บอกุ่งแฉ่น้ำตื้นหรูพะนะเพิ่ง่อยไปซื้อบอดี้อักเสะนั่น